ใครร้องได้ช่วยกันร้องนะจ๊ะ
เห็นใครๆเขาบอกว่าคนน่ารักชอบเอาแต่ใจ เห็นใครๆเขาบอกว่าคนที่สวยเจ้าชู้จะตายผมได้ฟังบ่อยๆเริ่มกลัวซะแล้วก็เลยปิดตัวผมนั้นยังไม่พร้อมจะเอาอะไรมาปวดหัวแต่วันที่คุณเดินเข้ามาวันที่เราได้นั่งมองตาก็บอกหัวใจเอาไว้อยากลองอีกสักครั้ง If you wanna be my baby, if you wanna be my girl ช่วยบอกให้ผมมั่นใจว่าจะไม่ไปไหนคงแต่คุณเท่านั้นที่ทำให้ใจผมหยุดเหงา มีแต่คุณเท่านั้นที่ทำให้ใจผมคลายเศร้า ผมไม่มีโอกาสถ้าคุณไม่ให้โอกาสผมจะต้องทำพลาดอีกครั้งหนึ่ง ผมนั้นเจอมาบ่อยที่เขามาคบแล้วก็จากไปผมนั้นโดนมาบ่อยตกหลุมรักคนใจร้ายเหมือนว่ามีคำสาปไม่มีแต่รักที่ต้องปวดใจเหมือนว่าโดนตัวเก่งแต่ยังไม่ไหวอยากมีไว้ ตั้งแต่วันที่คุณเดินเข้ามา วันที่เราได้นั่งมองตาก็บอกหัวใจเอาไว้ว่า
If you wanna be my baby, if you wanna be my girl
ช่วยบอกให้ผมมั่นใจว่า
คงแต่คุณเท่านั้นที่ทำให้ใจผมหยุดเหงา มีแต่คุณเท่านั้นที่ทำให้ใจผมคลายเศร้า ผมไม่มีโอกาสถ้าคุณไม่ให้โอกาสผมจะต้องทำพลาดอีกครั้งหนึ่ง
ทุกคนขอเสียงคนหน้าตาดีดังๆหน่อยเลย สุดยอดมาก
โอ้โอ้ตั้งแต่วันที่คุณเดินเข้ามาวันที่เราได้นั่งมองตาก็บอกหัวใจเอาไว้ว่า อยากลองอีกสักครั้ง If you wanna be my baby, if you wanna be my girl
ช่วยบอกให้ผมมั่นใจว่า
จะไม่ไปไหนคงเป็นคนเท่านั้นที่ทำให้ใจผมหยุดเหงา มีแต่คุณเท่านั้นที่ทำให้ใจผมคลายเศร้า ผมไม่มีโอกาสถ้าคุณไม่ให้โอกาสผมจะต้องทำพลาดอีกครั้งหนึ่ง คงแต่คุณเท่านั้นที่ทำให้ใจผมหยุดเหงา
พร้อมกัน
มีแต่คุณเท่านั้นที่ทำให้ใจผมคลายเศร้า ผมไม่มีโอกาสถ้าคุณไม่ให้
โอกาสคงจะต้องทำพลาดอีกครั้งหนึ่ง
ฮะ ที่ร้องมาทั้งเพลงก็รอจุดนี้แหละ ตอนจบเท่สุดแล้วชอบนะฮะ จริงๆก็ทำได้ทุกเพลงนะหันไปแล้วก็หมุนมา ได้ทุกเพลงแต่ไม่ทันต้องให้เกียรติเพลงเขานะฮะอะไรฮะ ชอบกระจีบทำไมฮะ ให้เปิดเสื้อ ตายแล้วคุณ AI นี่ค้างอะไรเกินควรตลอดนะฮะ แม่ บางทีนี่ก็มีไม่พร้อมบ้างอะไรบ้างนะฮะ ฮะ ครับก็ต้องไม่เป็นไรนะฮะก็รีบไปเปิด อะไรนะฮะ ผมเป็นป้าป๋ามาเหรอ อันนี้คือเนื่องมาจากใน Instagram ริทนะฮะ ใครที่เดินผ่านไปผ่านมาอยู่นะฮะอาจจะงงนะฮะว่าเอ๊ะคุยเรื่องอะไรกันนะฮะเข้าไป follow กันได้เลยตอนนี้นะฮะที่ IG นะครับ กดเข้าไปเลยนะฮะเดี๋ยวจะไม่รู้เรื่องเดี๋ยวไม่รู้เรื่องไงเดี๋ยวคุยกับเราไม่รู้เรื่อง จะได้รู้เรื่องกดเข้าไปได้เลยนะฮะที่ @ritz นะครับ _rueangritz นะครับเข้าไปดูนะครับเรากำลังจะคุยเรื่องป้าป๋ากันนะฮะ ก็นะครับก็มีโปรเจกต์ใหม่กำลังจะเข้ามานะฮะก็ ไม่ใช่กำลังจะเข้ามาแล้วนะครับทำอยู่นะฮะก็ยังไม่บอกว่าเป็นอะไรนะฮะแต่เชื่อทุกคนรู้กันแล้วแหละนะ รู้แล้วเหรอ ว้าไม่สนุกเลย รู้แล้วไม่เป็นไรบางคนเขายังไม่รู้กันนี่ก็ยังอุบไว้อยู่แต่ว่าเสร็จแล้ว เป็นถึงเวลาเมื่อไหร่จะออกมาชี้แจงเมื่อนั้นนะจ๊ะก็รอดูกันนะ ยังไม่บอกหรอกแต่ก็รู้แล้วรู้ก่อนตลอดนะครับดีนะฮะความลับไม่เคยมีในโลกนะฮะ อ่ะนะครับก็1 2 3ฮะ ตอนนี้เราผ่านไปแล้ว3เพลงนะฮะผ่านไปแล้วประมาณครึ่งชั่วโมงนะฮะตอนนี้ เวลากำลังดีนะฮะเพราะปกตินี่7เพลงนี่ต้องชั่วโมงครึ่งนะฮะตอนนี้เราผ่านมาจะครึ่งทางแล้วนะฮะแต่ยังไม่ชั่วโมงครึ่งเลยนะฮะ ฮะ อย่าเพิ่งร้อง คุยกันก่อนนะคุยอะไรฮะคุยอะไรฮะ นั่งลงด้วย คุณครับนี่คนไม่ใช่หมานะครับคุณ นี่สั่งนั่งลงซิทดาวแล้วก็ขอมือได้เนี่ย ฮะ อ่ะพอให้พูดไม่พูดไง อยากยืนน่ะเดี๋ยวข้างหลังไม่เห็นเดี๋ยวข้างหลังไม่เห็น นะ ก็ ร้องเพลงดีกว่าไหมคุณ ฮะ เล่าเรื่องเรียนให้ฟังหน่อยเอาไม่เคยเรียนหนังสือเหรอฮะ ฮะ อ๋อไม่เคยเรียนหมอ อยากรู้เรื่องหมอ อยากรู้เรื่องอะไร หมอหล่อไหมได้ป่ะ ไหนบอกอยากรู้เรื่องเรียน เรียนหมอใช่ไหมไหนใครยังไม่จบม.6 บ้างไหนขอยกมือหน่อยเอาแบบจริงๆนะอันนี้ ไม่จบม.6 ไหนใครอยากเป็นหมอบ้างยกมือหน่อย ไหนใครอยากเป็นแฟนหมอบ้างยกมือหน่อย ดีดี ถ้าคนอยากเป็นแฟนหมอเยอะขนาดนี้ผมลาออกแต่ตอนนี้ดีกว่าฮะ ผมกลัวผมผลิตไม่ไหวนะ ไม่ก็เรียนปกตินะฮะตอนนี้ก็จบปี 4 แล้วนะฮะของลิศนะฮะ ครับ ครับ ดีใจเหมือนได้ปริญญานะฮะ จบปี 4 ยังไม่จบนะคุณเหลือ2 ปีนะฮะ ก็จบปี 4 แล้วก็กำลังจะขึ้นปี 5 แล้วนะครับเพิ่งประกาศบล็อกวันนี้ด้วยเขากำลังเตรียมหมอเด็กแหละตอนนี้เป็นหมอเด็กนะฮะ เป็นหมอเด็กนะฮะ ต้องทำตัวสดใสร่าเริงทั้งวัน นะครับยิ้มทำเสียงสูงตลอดเวลานะต้องพูดกับเด็กสวัสดีเด็กนะ นะฮะต้องหลอกล่อทุกวิถีทางให้เด็กอารมณ์ดีนะฮะเป็นหมอเด็กนะฮะเดี๋ยวก็ไปเรียนดูว่าจะเป็นยังไงนะฮะ อายุเกิน15ยังฮะ ยังไม่เกินก็เดี๋ยวไปรักษาได้นะฮะ ฮะถ้าเกินแล้วก็เป็นหมอผู้ใหญ่สิครับ ฮะ ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้เขาตัดที่อายุนะฮะ ถ้าไปฉลองวันเกิดปุ๊บ15 ปีปุ๊บนี่เขาส่งไปหมอผู้ใหญ่เลยนะไม่ได้นะฮะห้ามไป ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้อย่างงอแงดิ ไม่ต้องให้ขึ้นเสียงอยู่ด้วยเลย ผมก็มองแรงใส่หรอก นะ คุณ หยุด นี่มาร้องเพลง นี่เป็นนักร้อง บางทีก็ลืมตัวบ้างนะฮะ อะไรคุณฮะ ทอล์กโชว์ด้วยวันหลังก็บอกเขาว่าร้องเพลงเดียวแต่ขออยู่1 ชั่วโมงนะ ลองไปอ้อนวอนผู้จัดงานดูนะฮะเขาจะยอมไหมนะฮะ คุณว่าลิศพูดถึงไหมชั่วโมงหนึ่ง ไม่ถึงนะฮะลิศเป็นคนพูดน้อยนะฮะ หยุด ร้องเพลงนะฮะเรามาร้องเพลงอ่ะเพลงต่อไปก็ เพลงนี้ก็ไม่ค่อยได้ร้องบ่อยแต่ก็อยากเอามาร้องงานนี้นะครับเพราะว่าคิดว่าทุกคนร้องตามได้อยู่แล้วนะกับเพลงนี้ให้รักมันโตในใจครับ เป็นเพลงของฝาแฝดนั่นเองนะฮะ